มาเก็บถั่วไปตำนะคะ ถั่วฝักยาวหลังบ้าน ผักปลอดสารพิษนะคะ มุดเข้ามา ดูเพลี้ยลงนะคะ ถั่วฝักยาวเรายาวมากเลย ดูนะคะ นี่ก็มี นี่ก็มี ได้ตำหนึ่งนะคะ ถั่วปลอดสารพิษนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ หลังบ้านสวยมากเลย ดูหอยทากกิน โดนหอยแคะ ดูข่า อันนี้คือข่าบ้าน ข่าป่า ไอ้ข่าเล็กนะคะ แต่สูงมาก ได้กินปุ๋ย เป็นเล้าไก่เก่านะคะ หลังบ้านเรา ดูนะคะ ข่าเราก็เลยใหญ่มาก ดูถั่วก็ใหญ่ใหญ่ยาวๆนะคะ ดูนะคะ ว้าว ดูนะคะ ยาวมาก ถั่วฝักยาวยาวมากเลยนะคะ ดูค้างถั่วเราก็ง่ายง่าย โน้มกิ่งมะพร้าวลงมานะคะ ให้มันเกาะ ดู บวบสองลูกนั้นห้อยต่องเต่งอยู่นู่นนะคะ ห้อยอยู่ต้นมะพร้าว เดี๋ยวจะเอาไม้มาสอยเอา ห้อยเป็นลูกน้ำเต้าเลย ต้นมะพร้าวนะคะ ขนุนเราก็มีอยู่ลูกเดียว ขนุนหลังบ้าน ได้ถั่วฝักยาวไปตำแล้วนะคะ เครือบวบ ดอก เลื้อยมา เลื้อยมาต้นไอ้นี่เลยนะคะ ต้นมะม่วง มะม่วงหลังบ้าน กะเพราเรา ไม่มีเมนูอะไรทำ สวยๆ ถั่วหลังบ้าน เราไม่ได้เก็บดูนะคะ ดู ไม่รู้ว่าจะเก็บพันธุ์ไว้ได้ไหม ซื้อมานะคะ น่าจะปลูกต่อไม่ได้ ลองโยนไปว่าจะงอกไหม เป็นอยู่ลูกเดียวต้นนี้ แก่หมดละ